ครับสวัสดีครับ ผมนะครับเจ้าของคิดนอกกรอบเหมือนเคยนะครับแต่วันนี้ ไม่ปรากฏตัวแล้วกันนะครับยัง ไม่พร้อมจะออกสื่อนะครับ ทีนี้ สำหรับวันนี้นะเนี่ยจะมาสอน <coughs> การลงสีนะครับ Object นะครับสีสดนะครับอย่างเช่น พวก <coughs> เซรามิกนะครับที่มีความมันวาวนะครับก็วันนี้ก็จะเป็น ถ้วยไอศครีมนะครับ อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ อ่าตัวอย่างนะครับ อ่าเราดูจากรูปทรงก่อนนะครับ อ่าเป็นคล้ายๆทรงกระบอกนะครับสีก็จะมีแดงส้มเหลืองขาวชมพูนะครับ แล้วก็จัดวางในมุมที่ ที่สวยงามนะครับบิดนิดเล็กน้อยนะครับตามลักษณะนี้ อ่ะโอเคอันเดี๋ยววางโมเดลไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ เรามาดูที่ภาพวาดนะครับภาพวาด ซูมเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะลง ขยับชิ้นงานนิดนึงนะครับอ่ะ เราจะลงสีที่อ่อนก่อนนะครับเช่นสีเหลือง นะครับ ผม ไม่ซูมที่ทาสีนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะลงสีเนี่ยทุกครั้งนะครับเราจะต้อง กำหนดทิศทางของแสงซะก่อนนะครับ ผมให้แสงมาทางด้านนี้นะครับ เห็นสังเกตจากเงาที่ทอดลงบนพื้นนะครับ จากนั้นเราเอาสีที่อ่อนนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ลงในส่วนที่ เข้มนะครับปาดไปนะครับ มีความทิ้งขาวนะครับในส่วนที่มีความวาวนะครับ <coughs> นะครับตรงนี้สว่างเราก็ทิ้งขาวเยอะหน่อยนะครับเพราะแสงเข้ามาจากด้านนี้นะครับ อ่านะครับ <coughs> อ่าลองพื้นสีเบาๆไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอเคนะครับ จากนั้น นะครับ เราก็ไปดูในส่วนสีอื่นนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อ่าสีชมพูนะครับ อ่าเราใช้แดงนะครับ ก็ไล่จากส่วนที่แสง ไม่ไม่ แสงไม่ทั่วนะครับคือส่วนด้านหลังนั่นเองนะครับ อ่า อยากให้สีเรียบนะครับเราจะดึงสี จากบนลงล่างนะครับ สังเกตว่าจะมีการเว้นร่องนะครับเพราะว่า เป็นรอยหยักของตัวชิ้นงานนั่นเองนะครับ ลงให้ทั่วนะครับ สีที่มันข้นลงมาแล้วก็ดึงมาข้างล่างนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ไปดูในส่วนที่เป็น สีส้มนะครับ อืม ก็ค่อยๆดึงสีไปนะครับ มีการ ทิ้งบริเวณสีขาวนะครับ อืม อืมนะครับ นะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็ ส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ อ่าเรารอสีแห้งสักครู่นะครับสักครู่ จากนั้นก็ ทำยังไงให้ได้สีชมพูนะครับก็ต้องเป็นสีแดง ครับ นะครับ อ่าเก็บในส่วนที่เป็น มุมหลืบนะครับ อืม ครับ อืม อืม อ่าเพิ่มความจัดจ้านของสีเหลืองนะครับ อ่าใส่สีเหลืองสดเข้าไปนะครับ เกลี่ยสีนะครับไม่ให้ตกตะกอนนะครับ เก็บพื้นที่ไม่ให้มีสีขาวเกิดขึ้นนะครับ กลบด้วยชมพูทั้งหมด ครับ อ่า รอสีแห้งสักครู่นะครับสักครู่